สวัสดีทุกคนครับ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการโหลดเส้นทางการวิ่งนะครับ โดยใช้ไฟล์ GPX เข้าสู่แอป Zepp นะครับสำหรับคนที่ใช้นาฬิกา Amazfit นะ ก่อนอื่นนะครับก็เข้าไปที่แอป Zepp ก่อนนะครับ แล้วเรากดที่ Workout ข้างล่างแท็บ Workout ข้างล่างนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างตรงนี้ครับ เราจะมี Workout Data Import ตรงนี้ กดปุ๊บเขาจะบอกว่า Amazfit หรือว่าแอป Zepp เนี่ย ตอนนี้จะยังไม่รองรับไฟล์ GPX นะครับ จะรองรับเฉพาะไฟล์ .fit เท่านั้น หลายคนก็อาจจะเอาไฟล์ GPX ไป convert เป็น .fit บนอินเทอร์เน็ต แล้วก็ดาวน์โหลดมา แล้วก็พยายามที่จะอัปโหลดตรงนี้ ซึ่งปรากฏว่ามันไม่สามารถที่จะอัพเข้ามาได้นะครับ ด้วยปัญหาอะไรบางอย่าง ฉะนั้นวิธีการที่ถูกต้องเนี่ย สมมุติว่าเรามาที่เพจของงานวิ่งนะครับ น้ำหนาว Geo Park ที่จะถึงอาทิตย์นี้ เลื่อนลงมาปุ๊บ เราจะเห็นว่าเขามีไฟล์ GPX ให้โหลดนะครับ แล้วก็ลองไปโหลดมา ระยะไหน เราวิ่งระยะ ยี่สิบสามเค อ่ะเราก็โหลดมาปุ๊บ มันก็จะไปอยู่ในโฟลเดอร์ของโทรศัพท์ของเรานะครับ อยู่ในดาวน์โหลด เราก็จะมีไฟล์ GPX ละ อ่ะ อันนี้ตัวอย่างนะฮะที่ผมโชว์มาให้ดูเนี่ยเป็นไฟล์ที่ผมแปลงเป็น .fit แล้ว ซึ่งมันไม่ work นะครับ วิธีการง่ายๆเลยก็คือ หลังจากที่เราดาวน์โหลดมาแล้วปุ๊บ ให้เรามากดตรงนี้ครับ อันนี้ผมใช้โทรศัพท์ Android นะ โทรศัพท์อื่นก็อาจจะใช้เทคนิคประมาณเดียวกัน แล้วเลือก Open with ครับ หลังจากนั้นให้เราเลือกแอป Zepp นะครับ มันก็จะทำการ Import เข้ามาใน Zepp ให้อัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องแปลงไฟล์อะไรเลย เห็นไหมครับว่ามีชื่อของงานวิ่งน้ำหนาว Geo Park ระยะ ยี่สิบสาม กิโลนะครับ ก็จะมี elevation ให้เห็นว่าสูงชันแค่ไหนยังไงระยะเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราโอเคแล้วเราก็กด save อ่ากด save ปุ๊บ แล้วก็กด send to device พอเราทำแบบนี้ปุ๊บ แล้วเราย้อนกลับไปที่ Zepp อ่า เราก็จะเห็นว่า พอเรามาเช็คที่ my route เนี่ย เราจะเห็นว่าน้ำหนาว Geo Park เนี่ยอยู่ในนี้แล้ว อันนี้มี สอง อันเนาะ เพราะว่าผมทำไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ทำอีกเมื่อกี้ เราก็จะสามารถใช้งานเส้นทางวิ่งบนนาฬิกา Amazfit ได้หลังจากนี้นะครับ นี่ก็เป็นวิธีการแบบง่ายๆเนาะ หลายคนเอาไฟล์ไปแปลงแล้วอัปโหลดขึ้นมาเนี่ย มันอาจจะไม่ work มันอาจจะเป็น error อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่อันนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดคือดาวน์โหลดปุ๊บ กดที่ Option เปิดด้วย Zepp แล้วก็ทำการ Import เข้ามา แค่นี้เองครับ ก็สามารถใช้งานเส้นทางการวิ่งได้แล้ว